สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมครูอาจารย์โอกินได้ออกกำลังกายเป็นนะครับ วันนี้มานำเสนออาหารญี่ปุ่นเป็นแบบบุฟเฟ่ บุฟเฟ่วันนี้เราไปก็จะมีแซลมอนนะครับ มีหมึก ทาโกะมีปลาทูน่า มีทั้งแบบ burn และไม่ burn นะครับ แล้วก็มีพวกปลาทูแล้วก็สิ่งต่างๆนะครับ แต่วันนี้เราสั่งมาเป็นถาดใหญ่เลยนะครับ นอกนั้นก็จะมีพวกแก้มปลาต่างๆ รวมทั้งยำนะครับยำแซลมอนยำปลาโอ มีเนื้อวากิวนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้เราสั่งมาแล้วก็เริ่มลงมือรับประทานกันแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีซูชินะครับ มีทั้งประเภทแบบ burn นะแล้วก็ท็อปปิ้งอะไรอย่างสวยงามนะครับ คุณภรรยาผมวันนี้ก็เน้นในเรื่องของชอบกิน หมูนะครับ คุณเธอก็จะบอกมัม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 เลย อันนี้เป็นบุฟเฟ่นะครับ เราเป็นบุฟเฟ่ราคาที่เราไปทาน 550 บวกๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ มันเป็นร้านชื่อโอชิเนนะครับ มีหลายสาขามากหลายจังหวัดนะครับ ถ้าใคร อยากชิมอาหารญี่ปุ่นแล้วก็คุ้มค่าราคานะครับ เราไม่ต้องไปสั่งเป็นชิ้นๆเป็นราคา เราสามารถสั่งที่เป็นบุฟเฟ่ได้เลยนะครับ อาหารเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็อร่อยมากๆ อันนี้ก็เป็น กุ้งแล้วก็แซลมอนดองนะครับ โอ้โหดูสิครับน่ากินมาก ผมกินคนเดียวหมดเลยนะครับ ทั้งสองเมนูนี้ ดูดิครับเข้ามาเป็น ชามเลยนะครับ แซลมอนชิ้นหนึ่ง วาซาบิแรงนิดนึงนะครับ ดูหมึกทาโก้นี่เป็นไงบ้าง นี่ก็หวานมากนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม ปลาทูน่าเนื้อแดงจ๋าเลย อันนี้เขา burn นะครับ burn ขอบมานะครับ บอกได้คำเดียวว่า เจริญอาหารนะครับ แซลมอนนี่ก็อร่อยมากหวานเนื้อ ถ้าใครอยากลองชิมก็ไปที่ร้านแบบนี้ดูนะครับ มีหลายสาขามากๆ